ทำงานต่างๆเดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังว่าวันนี้คุณจะรู้ได้ยังไงวันนี้ผมเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าการเริ่มต้นหกขั้นตอนนะ การเริ่มต้นหกขั้นตอนของ Opcash ต้องทำอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจการเริ่มต้นทั้งหมดหกขั้นตอนในเอกสารตรงนั้นนะครับเป็นเรื่องของการปฏิบัติทั้งหมดเดี๋ยวจะมีสตาฟมาช่วยสอนให้ทีนี้มาดูว่าการเริ่มต้นของเราเริ่มต้นยังไงก่อนถ้าในภาคสินค้าหรือเราทำงานเครือข่ายอื่นเราต้องเอาเงินไปซื้อสินค้าถูกไหมครับ ไปซื้อสินค้ามาจะเป็นกาแฟเป็นเครื่องกรองน้ำเป็นอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายนะครับจ่ายเงินไปแล้วต้องรอรหัสออกต้องใช้บัตรประชาชนแต่วันนี้เริ่มต้นของเราใช้แค่โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง กับเน็ตแรงๆโอเคไหมครับ โทรศัพท์ก็ขอให้เป็นเครื่องที่เป็นสไลด์นะครับขอนะครับปุ่มกดใช้ไม่ได้โอเคไหมครับเรื่องปุ่มกดใช้ไม่ได้ส่วนถ้าเป็น iPhone ก็ต้องเป็นสูงสักนิดนึงอาจจะเป็น iPhone แปด iPhone เก้า ขึ้นไป iPhone ต่ำๆอาจจะไม่รองรับเพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้แค่นี้ครับเริ่มต้นเลยแล้วที่สำคัญคือนอกเหนือจากนี้คืออะไรครับ บัตรประชาชนก็ไม่ต้องใช้ แสดงว่าวันนี้เราไม่ได้ ให้คุณไปเสี่ยงอะไรเลยถูกไหมครับไม่ต้องกรอกข้อมูลเหมือนของรัฐบาลจริงไหมครับไม่ต้องกรอกข้อมูลบอกกรอกบัตรทั้งหน้าทั้งหลังแล้วข้อมูลเหล่านี้ถูกขายไปให้ใครไม่รู้นี่คือเราไม่รู้เลยนะครับแต่วันนี้ Opcash ที Pro ผมทำมาสองปีกว่าแอปปี้ไม่เคยขอบอสไม่เคยขอครับว่าเราต้องเอาบัตรประชาชนไปยืนยันแค่มีรหัสอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราจำเป็นต้องเป็นเจ้าของร่วมกับ แพลตฟอร์ม Opcash ก่อน ในห้องนี้ใครเป็นเจ้าของร่วมแล้วหมายถึงว่าใครที่มี ไอ ดี แล้วขอมือนะครับ ว้าวอ่ะตบมือทุกท่านได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่มี ไอ ดี แล้วนะครับเดี๋ยวจะได้รู้ขั้นตอนส่วนคนที่ยังไม่มีครับวันนี้ผมเชื่อนะครับคนที่ชวนท่านมานะครับเขาเรียกหวังดีแน่นอนเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการให้พอหลังจากเราเปิด ไอ ดี แล้วนะครับผมศึกษาอยู่สองเดือนเพราะอะไรเพราะเปิด ไอ ดี เสร็จวันที่หกนะครับบอสเป็นคนโทรมา คุยกับผมห้านาทีนะครับเพราะวันนั้นแกรู้จักคนแรกเหมือนกันแล้วเวลาแกทำไปอยู่คนเดียวเหมือนกันเพราะนั้นเวลาลูกตรงแกถามแกแกไม่รู้ทำไงครับแกเลยเอาโทรศัพท์ห้าเครื่องวางบนโต๊ะแล้วก็เปิดพร้อมกันอ้าวทุกคนพร้อมไหมถ้าพร้อมทำตามผมเริ่มต้นจิ้มบอสบอกผมจบป หก อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเอาตามผมนะมันขึ้นสีอะไรขาวน้ำเงินกดน้ำเงิน นะครับกดน้ำเงินกดน้ำเงินเอาน้ำเงินอย่างเดียวจบยังจบแล้วเสร็จแล้วลากออกยังออกแล้วจบแค่นี้ผมเชื่อคุณทำได้ บอสหายไปเลยตบมือให้บอสหน่อยครับ อะไรวะ ผมรีบครับมีเวลาให้ท่านห้านาที ออกรหัสแล้วท่านบอกว่าแล้วทำไงต่อแล้วครับคือผมด้วยความตื่นเต้นเนาะพอได้รหัสปุ๊บศึกษาแผนปุ๊บเราเคยทำเครือข่ายมาก่อนเฮ้ย binary มันง่ายไม่ต้องจับคู่จ่ายด้วยสมัครปุ๊บได้เลย ก็ศึกษาแผนเสร็จนะครับโทรเลยครับ สิบคนให้เล่าให้เขาฟังเนี่ยฉันเจอธุรกิจดีๆแพลตฟอร์มนี้ไม่ต้องชวนคนก็ได้ตังค์ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ตังค์เขาได้เงินล้านมาแล้วได้เงินแสนมาแล้ว ปลายสายตอบมา มึงกินยาอะไรมา พ่อแม่อุตส่าห์ส่งเรียนทำไมโง่ขนาดนี้ถูกไหมครับเพราะเขาที่เขาเขาพูดมาผิดหรือถูกครับ
ถูก
ถูกเนาะเป็นผมก็เป็นอย่างนั้นก็เฮียชวนมาวันแรกแกถามผมว่าเนี่ยคุณสวงทำอยู่ธุรกิจเนี้ยไม่ต้องชวนคนเป็นงานออนไลน์ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านก็ได้ตังค์เดี๋ยวเราก็รวย ผมก็บอกเฮียอาจจะหกสิบแล้ว สมองเสื่อมหรือเปล่า
เชื่อน
บ้านเราเรียกเชือน แต่ผมก็สมัครด้วยความเกรงใจเพราะฉะนั้นวันนี้ข้อแรกออก ไอ ดี ของตัวเองก่อนครับการออก ไอ ดี จะเป็นหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าสามตะกร้าสี่ตะกร้าห้าตะกร้าขึ้นอยู่กับความพร้อมคุณแต่วันนี้นะครับแพลตฟอร์มของเราเริ่มต้นการลงทุนที่ห้าโอเคไหมครับเพื่อรับตำแหน่ง first แล้วหลังจากนั้นขึ้นตะกร้าหกเหมือนครูเสา ครูเสาขึ้นตะกร้าหกใช้เงิน สามหมื่นหกพัน แต่ทำยี่สิบเอ็ดวันได้เงิน สามหมื่นห้าพัน ตกลงออกแคสหลอกไม่หลอกครับ
ไม่หรอก
ได้คืนแล้ว
ได้คืนแล้ว
แล้วถามว่าหกตะกร้าลงทุนถึง สามหมื่นหกพัน ไหม
ไม่ลงลง
ไม่เลย
หลอกให้รวย
ลงสามลงสามพันห้าแล้วก็อัพตะกร้าอัพตะกร้ามันขึ้นเองค่ะ
โอ้ย ลง สามพันห้าร้อย ได้ สามหมื่นห้าพัน ตบมือท่านได้เลย บ้าไปแล้วเห็นไหมครับนี่คือข้อแรกเพราะนั้นกฎข้อแรกครับ ออกรหัสก่อนนะครับจาก upline ของคุณครับรหัสออกจากใครให้ถามคนคนเดียวเท่านั้นในโลกห้ามถามคนอื่นเด็ดขาดใครชวนคนมาให้ไปเอารหัสจากคนนั้นโอเคไหมครับ ห้ามเอาจากทุกคนห้ามเอาจากผมห้ามเด็ดขาดคนไหนที่ไปชวนไปหลอกคุณมาบอกว่ามากินกาแฟเดี๋ยวเลี้ยงข้าวไปถามคนนั้นเลย รหัสอะไรมีคนเดียวครับ นะครับคนอื่นห้ามด้วยเพราะนั้นนี่คือข้อแรกข้อที่สองครับ เรียนรู้ผมใช้เวลาเรียนรู้อยู่สองเดือนเพราะอะไรครับเพราะไอ้สิบคนแรกผมฆ่าตายหมดแล้ว แล้วตอนนี้ไปชวนเขาเขาไม่เขาไม่ทำเลยครับเพราะเขา